กงกิจกรรมใหม่มาผมไม่ลงครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำคิเดมถังซิล ep สอง
消えることなく届いたりした。
เป็นคลิปสั้นๆแบบแนะนำว่าจบเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำถึงไอเทมชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่ทุกคนมองข้ามแต่ไม่มีใครสุลต่านคนไหนมองข้ามแน่นอนครับ ชิ้นนี้ครับเพื่อนๆเป็นหีบสมบัตินะครับ อันนี้เนี่ยผมใกล้จะตันสามแดงแล้วพรุ่งนี้เนี่ยผมทำสามแดงได้แน่นอนนะครับ แล้วสามแดงเนี่ยมีผลอะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันแบบสั้นๆเลยนะครับ ก็คือเรามาดูคีแดมผมตอนนี้คีแดมตอนนี้ผมนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับเพื่อนๆ แล้วมันเพิ่มตรงนี้ครับ อ่ะผมลงก่อนวันหนึ่งเลยนะ จริงๆผมจะลงวันที่ว่าอัพสามแดงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เอาผมลงวันนี้เลย นี่ครับเพื่อนๆชิ้นนี้ครับคีแดมของถังซิลอยู่ตรงนี้ครับมากที่สุดนะครับ ทั้งสายโจมตีและสายว่องไวนะครับคีแดมเพิ่มสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่จริงๆเนี่ยมันอัพได้แค่เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ แต่พวกที่คีแดม สองหมื่นสองพัน เนี่ยเขาอัพจนถึงเก้าร้อยนะครับ หรืออาจจะใกล้ๆถึงเก้าร้อยแล้วแหละนะครับ เพื่อนๆ นี่ก็คือว่าต้องมีเครื่องมือแนะนำหีบสมบัติทองสุกสภาวากานะครับ ถึงจะอัพถึงเก้าร้อยนะ ผมก็ไม่รู้อะไรนะครับ ไอเทมชิ้นไหนนะ ก็คือไอเทมชิ้นที่ผมให้ดูก่อนหน้านั้นเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยอัพได้ทั้งหมดนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเราทำไอเทมนั้นอ่ะ จะอัพได้ถึงเก้าร้อย เพิ่มมาหนึ่งร้อยแปดสิบชั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั้นได้คีเดมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาไขข้อสงสัยกันครับเพื่อนๆ อ่ะเรามาดูกันที่คีเดมถังซิลล่าสุดนะครับ หนึ่งเก้าห้าสามเจ็ด นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราอัพหนึ่งขั้นเนี่ยจาก สามสิบเจ็ด นะครับ เพิ่มเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะครับ คีเดมแค่น้อยๆเนี่ย แต่ว่าถ้าเจอสุลต่านด้วยกันเนี่ย มันวัดกันเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หนึ่งขั้นจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เพื่อนๆสังเกตที่หน้าจอนะครับ หนึ่งขั้นจะเพิ่มเท่าไหร่ครับ ปึ๊บ คีแดมเพิ่มมา สิบสองจุดสี่หก เลยครับเพื่อนๆ มาดูกันครับว่าคีแดมเพิ่ม สิบสองจุดสี่หก จริงหรือเปล่า นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อกี้จาก สามสิบเจ็ด เป็น ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพให้หมดเลยนะครับ จาก ห้าสิบ นะ เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะครับ คีแดมตรงนี้เยอะมากๆนะครับ ยิ่งเราไปอัพสายว่องไวด้วยนะครับ จะดีมากๆ อ่า เราก็จะมาดูกันนะครับผมนะว่าได้กี่ชั้นนะครับ เมื่อกี้ สิบสอง ชั้นนี้ สิบสอง ด้วยไหม สิบสอง ด้วยไหม อ่า ชิ้นนี้ก็ สิบสองจุดสี่หก นะครับ ย้ำว่ามันได้ยังไงที่แดมเขาถึง สองหมื่น เพราะเขาอัพเต็มนะครับ ยิ่งอัพเต็มถึง เก้าร้อย เนี่ย คีแดมก็จะเพิ่มเยอะมากๆครับเพื่อนๆ อ่ะ เรามาดูกันตอนนี้เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มเยอะนะครับ เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะครับ คีเดมที่สุลต่านเจอกันเนี่ยนิดเดียวก็คือแพ้นะครับ คีแดมเพิ่มมาเป็น หนึ่งเก้าห้าเจ็ดห้า ครับเพื่อนๆ เพิ่มมานิดนึงแต่นิดนึงนั้นเยอะมากนะครับ เมื่อเราแบนตัวละคร พี วี พี เรารู้ว่าควรแบนตัวไหนนะครับ แล้วเรามาเจอกันเนี่ยถังซิลแพ้คิเดมแค่สิบแค่สองแค่ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์อะไรก็คือแพ้อยู่ดีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ใครชอบกดไลค์ใช้กดแชร์คิเดมอยู่ตรงนี้ อย่าลืมมาอัพกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นควรทำไอเทมให้ได้สามแดงนะครับ ไอเทมหลักนะสามแดงนะครับนี่ อันนี้ก็จะเพิ่มคีย์แดมเหมือนกันนะครับ ของสายว่องไวครับ ประมาณนี้ และอันนี้หนึ่งลุงครับหนึ่งลุงก็เพิ่มคีย์แดมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อยากมีคีย์แดมดีๆ ให้ถังซิลก็ จัดไปเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมเพิ่มมาชิวๆ ถ้าเกิดผมอัพเต็มเก้าร้อยเพื่อนๆคิดดูจะเพิ่มมากขนาดไหน